กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยละกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BTS ละกันนะฮะ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ถ้า BTS เข้ากรมเข้าทีละคนกับเข้าทั้งเจ็ดคนคิดว่าแบบไหนดีกว่ากันและมีผลกระทบน้อยที่สุด เพื่อนๆอยากให้เข้าแบบไหนกัน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า แบบทีละคนดีที่สุดแม้จะเข้าไปหนึ่งก็ยังเหลือหกให้ active วงต่อไปได้แต่เอาจริงๆต่อให้เข้าสองหรือเข้าเท่าไหร่แต่ขอให้ยังมีสมาชิกในวง active วงต่อไปอาร์มี่ก็จะ support เหมือนเดิมอาร์มี่เป็นด้อมที่เราคิดว่าต่อให้ทุกคนมี main ของตัวเองแต่ทุกคนก็ keep วงกันสุดๆความคิดเห็นที่สองนะฮะ เข้าพร้อมกันเจ็ดคนรายได้จากการทัวร์คอนจะหายไปเยอะมากๆเกือบสองปีคงไม่มีทางเข้าพร้อมกันเจ็ดคนได้อย่างมากก็พร้อมกันสองคน ความคิดเห็นที่สามนะฮะ เข้าทีละคนดีกว่าหรือจะเข้าเป็นคู่ๆก็ได้ซูก้าจิน อาร์ เอ็ม กับโฮปอย่างน้อยๆก็อีกปีไม่แน่นะบางทันเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดอาจจะเข้าพร้อมกันหมดเลยก็เป็นได้ผมว่าพ่อบังเคารพการตัดสินใจของบังทันนะ เป็นเราอยากให้เข้ากรมไปสี่คนก่อนสักหนึ่งปีส่วนอีกสามคนที่เหลือก็ให้ทำกิจกรรมเดียวสักปีหรือออกเพลง unit ย่อยๆแล้วค่อยทยอยเข้ากรมให้หมดเต็มที่ไม่อยากให้หายไปนานเกิน สามถึงสี่ ปีเพราะช่วงอายุของเหล่าบอยแบนด์จะ peak และดึงเสน่ห์ออกมาได้มากที่สุดคือช่วงวัย ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ทั้งหมดก็สุดแล้วแต่ตัวค่ายจะตัดสินใจแล้วนะว่าจะให้เข้ายังไงเพราะเขาคงรู้ผลกระทบมากกว่าตัวเราที่เป็นแฟนคลับ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เข้าแบบทีละคนสองคนดีที่สุดครับในการรักษาแบรนด์วงระยะยาว member ที่เหลือยังสามารถ active งานวงแบบ sub-unit solo ได้แก๊งพี่เข้าแก๊งน้อง active แก๊งน้องเข้าแก๊งพี่กลับมา active งานต่อ อายุมันก็มีผลนะครับมักเน่ไลก็คงไม่อยากเข้าตอนที่ยังไม่ถึง limit เกณฑ์อายุหรอกผมว่ายังมีอะไรทำอีกตั้งหลายอย่าง ตอนแรกเรามั่นใจมากว่าไม่มีทางเข้าพร้อมกันเจ็ดคนหรอกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจแล้วความบังทันน่ะ keep เจ็ดยิ่งกว่าอะไรนึกภาพขาดใครไปสักคนไม่ออกจริงๆส่วนแบบไหนดีกว่ากันมันเสียกันคนละแบบไปทั้งวงเสี่ยงมากทั้งค่ายทั้งกระแสวงแต่มั่นใจว่าจะกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนทั้งมักเน่ไลที่อายุยังน้อยจะเสียโอกาสต่างๆไปเยอะมากเข้าทีละคนก็อย่างที่รู้กว่าจะเต็มวงก็คงลากยาวอยู่แต่เราน่าจะได้เห็นงานด้านอื่นๆของวงเพราะ comeback เต็มวงน่าจะน้อยลง ไปต่อในด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ เอาจริงๆทุกวันนี้ Big Hit วางแผนรองรับทางธุรกิจต่างๆ เหมือนจะส่งบังทันเข้ากรมพร้อมกันหมดงั้นแหละ ฮ่าถึง บี ที ยี่สิบเอ็ด จะฮอตประหลอดแตก ถึงของ Official ต่างๆของบังทันจะขายได้และ Big Hit ขยันขนออกมาขาย มันก็ทดแทนรายได้จากยอดขายอัลบั้มและทัวร์ไม่ได้อยู่ดี รายได้ส่วนใหญ่ของ Big Hit ยังมาจากบังทัน เว้นแต่ว่า Big Hit จะยอมให้เข้าทีเดียวไปเลยพร้อมกัน ปีหน้าดันทีบายทีให้จัดคอนเสิร์ต หรือแฟนมีตต่างๆที่รายได้มาเป็นกำ พร้อมดึงรายได้จากย่อยค่อยที่ดีลแล้ว และกำลังดิวมาจุนเจือรายได้หมุนไปเรื่อยๆ ในระหว่างรอบังทันเข้ากรม อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ประสบการณ์จากการตาม เอส เจ นับนิ้วเล่นๆ มันก็วนกันเข้ากรมไปเกือบๆสิบปีเลยนี่ว่า เลยรู้สึกว่าทีละคนไม่ work แฟนคลับจะแห้งตายก่อน กลับมาเนี่ยแก่กันไปเท่าไหร่กว่าจะครบคน เข้าทีละคู่ไม่ก็แบ่ง สามสี่ work สุด แถมตอนนี้งานโซโล่บังทันคือแข็งมากๆ ยอดขายมันแน่นมาก พอจะประคองกระแสวงได้เลย จริงๆไม่จำเป็นต้อง active แบบทั้งวง หรือ unit ก็ยังได้ เอาจริงๆ ถึงมันจะไม่เปรี้ยงเท่าเวลาอยู่เจ็ดคน แต่มันก็ไม่บางหรอกนะ ถ้าเป็นเรานะฮยองไลต้องไปก่อนอยู่ละ ไม่งั้นจะเกินเอา จินซูก้า หรือถ้าเป็นเรา เราจะเอาสองคนนี้เข้าไปก่อนเลย ซูก้าเข้าไปยังปล่อยเพลงเล่นๆได้แบบไม่โปรโมทน่ะ ใครชิวๆพี่จินนี่ก็อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว ออกมาแล้วน่าจะเล่นละคร work ระหว่างนี้แก๊งเด็กโดยเฉพาะจองกุ๊กเนี่ย ระหว่างพี่ไม่อยู่ให้รีบสร้างทางโซโล่เอาไว้ ยังไงเหลือผ่อนได้อีกหลายปี ไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ บวกกับจีมิน อาร์ เอ็ม โฮป วี แก๊งนี้อายุใกล้กันช่วงหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง หลังจากฮยองไลสองคนแรกเข้าไปนะ คนรีบ comeback แบบห้าคนเก็บกระแสวงไว้ แล้วเวียนกันปล่อยงานโซโล่ไปเลย จะปล่อยซิงเกิลหรือวีจะหันกลับไปหาเล่นละครอีกสักรอบก็ดีนะ จริงๆมีพรสวรรค์ด้านแสดงมากนะวีอะ ทีนี้พอฮยองไลใกล้กลับมาเหลือ สามสี่ เดือน ยัดจีมิน อาร์ เอ็ม โฮป เข้ากรมไป เหลือวีกับจองกุ๊กไว้รอพี่กลับแล้ว comeback อีกที พอกลับมาแล้วมันก็จะมีอะไรให้ทำต่ออ่ะ ไม่ได้ดองอย่างจินจะรับซีรีส์ซูก้าจะไป produce ให้ใครเก็บค่าลิขสิทธิ์ตามแต่สังขารพี่เลย คราวนี้มันจะเป็น comeback วงแบบทุกปี แต่แค่ member ไม่ครบเท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ แถมมีงานฝั่งอื่นให้เสพเรื่อยๆ ดีกว่าแห้งเหือด พอสามคนกลับมาก็จะเว้นไม่เข้ากรมได้ปีกว่าสองปีนิดๆ comeback เต็มวงอีกสักรอบ แล้วเตะโด่งน้องสองคนไปเข้ากรมได้เลย คราวนี้ไปแบบไม่ต้องห่วงละ เพราะมีทางทำมาหากิน แถมมีอะไรให้เสพต่อไปมันก็ชิวๆอ่ะ ยังไงกระแสวงไม่มีทางหาย ถ้าเกิดว่าปล่อยอะไรออกมาเรื่อยๆ อีกด้านความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม อยากให้แบ่งเป็นสองกลุ่ม แต่ไม่ใช่ฮยองไลน์กับมักเน่ไลน์นะ เพราะกลุ่มแฟนคลับที่เจาะต่างกัน อยากให้คะกันเหมือนเล่นเกมรัน BTS เพราะจะได้จับแฟนคลับได้ทั้งสองกลุ่ม กลุ่มแรกอาจจะเป็นพี่นำบวกพี่โฮป จีมิน จองกุ๊ก กลุ่มที่สองพี่ก้า พี่จิน แท้ๆฮยองไลน์ค่อนข้างเกลี่ยง่าย แต่มักเน่ไลน์ต้องไม่ให้จองกุ๊กอยู่กับแท เพราะเดี๋ยวพากันซนยิ่งขี้ดื้ออยู่ ถ้าบริษัทยอมกั้นใจแค่สองปี หลังจากนั้นรับยาวๆเลย จากที่เคยเห็น เอส เจ หรือ ทู พี เอ็ม การทยอยเข้ากรมกระแสยังไงก็ drop ถึงจะบอกว่ามี member เลี้ยงกระแสก็เหอะ ไอดอลเกาหลีไม่ได้ขายแค่เพลง มันขายความสัมพันธ์ของทีมด้วย สองปีก็รอได้ กระแสไม่หายหรอก แต่ถ้าต้องรอนานกว่านั้นหายแน่ๆนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ตอนแรกก็อยากให้เข้าพร้อมกัน เจ็ด คน แล้วบิ๊กฮิตขออนุญาตกรมอัดรายการรันบังทันได้ มันคงสนุกพิลึก แต่คงเหงามากที่ไม่มี comeback บวกกับเพื่อนในกรมอาจจะหมั่นไส้เอา อยู่กันแค่ เจ็ด คนตลอดเวลา เผลอๆโดนบูลลี่อีก คงต้องค่อยๆเข้าแหละ ถ้าเอาแบบในฝันเลยคือ ประธานให้สิทธิ์ยกเว้นบัง เพราะทำเงินเข้าสู่ประเทศเป็นประวัติการณ์ ยกย่องเป็น Pride of Korea เลยอนุญาตให้เป็นการยกเว้น แต่ดราม่าถล่มอย่างแน่นอน อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ เข้าทีละคนดีกว่าจะได้เห็น unit โซโล่ในช่วงสุกงอมของมักเน่สามคน เชื่อว่ายอดอัลบั้มถ้าไม่มีข่าวเสียหาย สะสมบารมีไป อาจจะทุกโซโล่อัลบั้มเกินล้านต่อคนสำหรับมักเน่ไลน์ ยอดระดับนั้นคือแดซังอัลบั้มของ จี ดี เอ ได้สบายๆเลยนะ ยิ่งเป็น unit แบบมักเน่หรือแรปไลน์ด้วยทักษะการแต่งเพลงของนัมจุน ยอดขายอัลบั้มไม่น่าจะต่ำกว่าล้านห้าสองล้าน นี่เชื่อว่าถ้าออกผลงานทุกปีจะโซโล่หรือ unit แต่สั่งอัลบั้มจ่อให้เก็บเข้าบิ๊กฮิตอย่างน้อยหนึ่งรางวัลน่ะ ตอนแรกคิดได้ว่าต้องแบ่งคนเข้าอาจจะ สองสาม รอบ แต่ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว เพราะบิ๊กฮิตและบังทันทำเหมือนจะเข้าพร้อมกัน เจ็ด คนเลยเอาจริงๆคือมันก็นึกภาพบังทันที่ไม่ครบเจ็ดไม่ออกจริงๆนะ สองปีก็อึดใจเดียว และส่วนตัวไม่มองว่าเวลาที่หายไปเนี่ยบิ๊กฮิตจะให้ว่างหรือไม่ค่อยปล่อยอะไรแบบนั้น นี่คิดว่าบิ๊กฮิตวางแผนมาดีแล้ว อาจปล่อย mixtape แต่ละ member ให้ฟังกันเรื่อยๆ หล่อเลี้ยงหัวใจ ระหว่างนั้นบิ๊กฮิตอาจ create กิจกรรมให้อาร์มี่ทำร่วมกันเรื่อยๆ แบบตอนเล่นอาร์มี่พีเดล อย่างรันบังทันเนี่ยอาจตุนไว้ เพราะหลังๆบิ๊กฮิตตัดแบ่งตอนได้ สองถึงสาม สัปดาห์เลย บางบอมที่น่าจะมีในสต็อกอีก สักล้านคลิปปล่อยทุกวันก็ยังไหว เอาเป็นว่าเหงาไม่ค่อยกลัว กลัวใจบิ๊กฮิต แต่จะแบบไหนก็รอไหว พร้อมสนับสนุนทุกรูปแบบ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยติ่งคิมซูฮยอน โทมินจุน แล้วต้องเข้ากรมคือหายไปจากวงการเลยนานมากๆ และเหงามาก แล้วมันต้องมีที่พึ่งพิงทางจิตใจใหม่ จนเรามาติ่งบังทันนี่แหละ จนตอนนี้เขาเพิ่งออกจากกรม เราดันรู้สึกเฉยๆกับเขาไปแล้ว เราไม่รู้ว่าอาร์มี่บางส่วนจะจิตใจเข้มแข็ง ไม่อ่อนไหวจนหาที่พึ่งพิงทางจิตใจไปวงอื่นก่อน แล้วรู้สึกเฉยๆกับบังทันเมื่อเขาออกจากกรม ฉะนั้นอยากให้ทยอยเข้าหรือค่อยเข้าทีละคู่ ไม่อยากให้หายไปเลยพร้อมกัน การเข้ากรมคือแทบจะหายไปจากวงการเลยนะ เราอาจจะได้ดูแต่คลิปเก่าๆ รูปเก่าๆ หรืออะไรที่เขาถ่ายเก็บไว้ ซึ่งมันก็ feel ไม่เหมือนตอนที่วง active อยู่ ตารางงานอะไรใดๆ ไม่มีให้ติดตาม อาร์มี่เหงาแน่นอน ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ